มันกัน ศูนย์ มีหอมเมนว่าทำไมบอสไม่หอมครูชินจังด้วยพะนะ เอ้า มันหอมบ่ได้ มันผิดผีอันนั้นน่ะ มันผิดกระบูน หอมครูชินจังพะนะสู บอกเป็นตัวข้อแข็งขังเนาะ ครูชินจังก้องวายุ ผู้จัดการโบสจังสิติไปหอม โอ้ย ข้อแข็ง อย่าปากพี่น้องเลย ข้อแข็ง ว้าย เฮ้ย เฮ้ย แค่คิดซื่อๆ ข้อแข็งวะนี่ อีพ่ออีแม่ข่อย บ่ต้องเหลือตนดอก ครูชินจังน่ะ เขาก็ว่าข่อยคือกัน พวกเจ้าน่ะเยี่ยมมาก พวกเจ้าอย่าคิดว่าครูชินจังน่ะ ลาวเป็นคนเว้าสุภาพกับข่อยเด้อ ปากน่ะซ้ำมาแจ๋คักเด้อ กูสิบอกให้เด้อ คำเว้าลาวนี่คือจั่งเข้าผู้เฒ่านี่เด้อ ครูชินจังเด้อ ว่าให้คนนี่นัมเบอร์วันเลย เว้ย เว้าหยังคือนี่ปกป้องกันคัก ปกป้องกันแน่ ครูชินจังนี่ ในบรรดาศิลปินโตเกียวมิวสิกนะ อันดับหนึ่งที่ปากสมาแจ๋สุด ครูชินจัง สอง ก้องวายุ อันนี้ปากสมาแจ๋ค่ะ ก็จะบอกให้เด้อ ครูชินจังเด้อ คำบอกคำจานี่คือยังผู้เฒ่าอยู่เฮียนข่อยนี่ เจ้าเห็นบ่ ลาวเล่นตลกกันนะ ครูชินจังเล่นตลกคือย้อนหยังรู้บ่ ลาวเป็นลูกอันแม่ใหญ่อัชรา แม่หมอเมืองเลย ยายอัชราน่ะคลอดชินจังออกมา ก็ยังบอกเลยว่าตลกคือคำบอกคำจานางนี่ อุ้ย ให้กูหอมครูชินจังปะนะ โอ้ย กุยเป็นแห้งไว้ไปหาหอมนะ อาบน้ำมันก็บุญหัวแล้ว ศูนย์พี่น้อง ศูนย์ว่าเฮาหอมบอสบิ๊กว่าซุมมันแหกกฎฟ้ากฎหยัง โอ้ย อีปอบมึงเอ้ย มึงเป็นขี้ มึงเป็นอันขี้ฟ้าติ อีหลี ครูชินจังเล่นตลกดีมากพี่น้อง ครูชินจังอะเหมาะกับการเล่นตลก ที่สำคัญอะ ครูชินจังต้องเล่นตัวกับบอสโนต บอสโนตกับบักเบนสามคนก็ได้อะ ชินจัง บอสโนต บักเบนนี่เล่นนำกันสามคนได้ บักก้องน่ะยังสมองยังคิดบ่ทันครูชินจังอยู่ บักก้องอะนะ เขาเว้าไปไกลแล้วบักก้องว่าจะ บักก้องเป็นจังซั่น เอ้ย กูอันสิด่าอีนั่นมาว่ากู กูบอกว่าครูชินจังบัดนี้กูศูนย์ ครูชินจังไม่เหมาะกับการ บ่ต้องให้ลาวร้องเพลงดอก ให้ลาวเล่นตลก ครูชินจังเหมาะกับการเล่นตลก ลูกยายอัชรา ครูชินจัง อัชราเนี่ยเบ่งออกมาว่าซั่น เห็นไหมวันนั้นเจอบอสโนตที่กรวินคลินิกน่ารักมาก ข่อยบอกแล้ว ข่อยน่ะเป็นคนตาฮักพี่น้อง อย่าเฮ็ดให้ข่อยขึ้น คันข่อยขึ้นนี่ โอ้ย กูได้บอกเลยเด้อ ก้องจะแก้ผ้าเล่นหิมะ โอ้ย ไปหาอยากเบิ่งบักก้องมันพี่น้องเอ้ย เศร้า กูศูนย์ ครูชินจังนะ พวกเจ้าบ่เห็น ลาวบ่ได้ออกหน้ากล้อง ลาวว่าบอส ลาวว่าผมคือจั่งหยังนี่ ครูชินจังเนี่ยปาก คำเว้าเนี่ย คำเว้าคือผู้เฒ่า ครูชินจังน่ะ คำเว้าลาวคือผู้เฒ่าพี่น้อง รีวิวเบิ้ลปทุมราชเนี่ย สั่งมันเว้ามันออกบักเบิ้ลบักเป็ดเอ้ย <laughs> เอ้ย เว้าถึงเบิ้ลปทุมราชพี่น้อง แม่น ครูชินจังน่ะเหมาะกับว่าเล่นตลกมากกว่าพี่น้อง ยูรินะ อีกคนนึง ยูริกับคนเล่นตลก อยากเล่นตลกเด้อ ยูริเด้อ สิบอกให้เด้อ ยูริก็เป็นศิลปินที่อยากเล่นตลกนะ ข้อยจะบอกให้นะ บอสบิ๊ก บอสบิ๊กอะต้องเล่นตลกกับแม่นอยู่ แต่ว่าต้องถืกครูชินจังอะกัด มันเนี่ย มันคือจั่งสิสมน้ำสมเนื้อ อันที่เว้าอะ ครูชินจังกัดบอสบิ๊กอะ คือเรื่องจริงเด้ บ่ได้เป็นเรื่องแต่ง ข่อยสูนให้แม่ใหญ่นั่นมาว่าข่อย ซุมอันแหกกฎฟ้า ซุมผิดเพศ อุ้ย มันหมดสมัยเยอะแล้วเด้อแม่ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่ ผู้ใดนี่พูดให้คนอื่นไม่มีพะนะ ข้อยจะบอกให้ เจ้าอย่าไปหาเบิ่งคนที่เพศสภาพ เจ้าเบิ่งคนที่ความสามารถ คันเจ้าเบิ่งคนที่เพศสภาพแม่นบ่ เจ้าไปเบิ่งลูกหลานเจ้าบัดนี้ ให้เจ้าเหลียวไปเบิ่งลูกหลานเจ้า เบิ่งครอบครัวเจ้า เบิ่งญาติพี่น้องเจ้า ว่าลูกหลานเจ้าน่ะ เขาเฮ็ดได้ คืออันซุมที่เจ้าว่ามันแหกกฎฟ้ากฎหยังบ่ อย่าไปหาว่า ถ้าตัวเองไม่ดีพอน่ะ อย่าไปหาว่าคนอื่น เฮ็ดบ่ได้คือเขาน่ะ อย่าไปหาว่าเขา ที่ว่าให้เขาน่ะ คือเอาความสะใจเพราะอิจฉาเขา เอาอิจฉาเขาซื่อๆ กับมาเม้น อยากว่าหยังก็ว่า ว่าเขาแหกกฎฟงกฎฟ้า อีผีกี้กับหมอมึงเอ้ย จะเป็นมึงรักษากฎ โอ้ย มึงเป็นก้อนขี้ฝ้าติ อีผากมึง อีกบ่โดนกูก็ถืกบล็อกอีกนี่ ต่อๆ นี่ I love TikTok I love TikTok so much ศูนย์ มีบางคนก็มาเม้นว่า คือบ่หอมครูชินจังนำแน่ เออ แต่งหน้ามา โอบแป้งมา กลัวแม่นอัน เขียวไหนนี่ เขียวแมงทับหรือเขียวอันพระอินทร์ อย่าไปหาว่าคนเด้อพี่น้องเด้อ เราไม่มีสิทธิ์ไปว่าใครหรือไปด้อยค่าใครนะ เพราะว่าคนเรามันถนัดไม่เหมือนกัน มันเก่งบ่คือกัน เนาะ ถนัดบ่คือกัน เก่งบ่คือกัน อย่าไปหาด้อยค่าผู้นั้นผู้นี้ บักเบิ้ลบอกให้พ้อใส่ บักเบิ้ลอยู่ไส เบิ้ล บักเบิ้ลอยู่ไสล่ะพี่น้อง บักเบิ้ลปทุมราช ไอ้เบิ้ลปทุมราชอยู่ไส คือว่าเข้ามาติบักเบิ้ล เบิ้ลน่ะเป็นน้องที่น่ารักมาก เบิ้ลเป็นน้องที่น่ารัก เบิ้ลไม่เคยว่าให้ใครเลย บอข่อยบอกให้เด้อ เอา ไม่ต้องพูดถึงบ่ต้องบอกถึงเรื่องความรวย บักเบิ้ล มาแล้วติ บ่ต้องบอกถึงเรื่องความรวย ต่อให้ใครรวยไม่รวยก็ไม่มีสิทธิ์ไปด้อยค่าคนอื่น ต่อให้คุณสิเหนือกว่าเขาเรื่องฐานะเรื่องคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปด้อยค่าคนอื่นผมบอกเลย คอยไปกินข้าวกับหมู่ข่อยข่อยกลับบ้านไปพ้อหมู่ของหมู่ข่อยฉันไม่มีหัวโขนค่ะเพื่อนฉันยังด่ากูเหมือนหมูเหมือนหมาค่ะเพื่อนกูยังตบหัวกูยังด่ากันเหมือนหมูเหมือนหมาค่ะหยอกกันยังไงก็หยอกกันอย่างนั้นเพื่อนฉันไม่เคยรู้สึกว่าฉันเหนือกว่าเขาเลยค่ะแค่เพื่อนฉันให้เกียรติฉัน บักเบิ้ลมันอยู่ใส่ ฉันจะบอกให้เลยนะเวลาฉันไปเจอเพื่อนมัธยมฉันหรือเจอเพื่อนที่ไหนฉันนะฉันไม่เคยไปที่จะบอกว่าอย่ามาให้กูเด้อกูรวยกูจนมึงรวยกูจนไม่มี รู้ไหมสิ่งที่ฉันทำได้คืออะไรเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์หมู่แล้วก็ให้หมู่เว้านัวหัวม่วน คอยบอกเลยฉันบ่มีเด้อที่จะไปเหยียดเขาว่ามึงไม่มีค่ะ นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงของฉัน ความสุขที่แท้จริงก็คือได้สัมผัสชีวิตความเป็นบ้านๆความเป็นเพื่อนโดยที่แบบว่าอย่าไปเหยียดใครที่พูดนี่ว่ามันอย่างเด้อย่าไปหาเหยียดคนอื่นว่าเขาสิเป็นนั่นเป็นนี่เพศสภาพเขาสิเป็นนั่นเป็นนี่อย่าไปหาเหยียดเขาถ้าตัวเองไม่ดีพอ วิ มาเจอกูนี่หน้ากันมูหาวาคนนี่ บางคนก็คือจังบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฉันยังไม่เห็นพี่หนุ่มโมโหใครนะ ฉันยังไม่รู้ว่าเราโมโหผู้ใดฉันเบิ่งบันพาน ฉันเบิ่งพันพาน อยากมีสงมีแสงก็ไปหาดา ไม่อยากเว้าบ่อยากเว้าฮอด พอบ่ฮู้จักแล้วบ่อยากเว้าถึงนำ ตลกเนาะโอ้ ฉันบ่เว้าดอกบ่เว้าดอกข่อยตลกตลกคำเดียวคือว่า เป็นคนสอนเขาจังซั่นจังซี่ ปัญญาอ่อนเนาะ เหลียวดูตัวเองด้วย ก่อนที่จะไปบอกว่าเฮามีบุญคุณกับผู้ใดเหลียวเบิ่งเจ้าของก่อนมันแม่นบุญคุณอยู่บ่ บักเบิดมันก็มักว่าแต่ข่อยนั่นล่ะ อย่าไปพูดถึงเฮาอย่าไปเว้าถึงอย่าไปเว้าถึงอย่าไปอีหยังเลยคือบิ๊กบอกเลยอย่าไปพูดถึงเลยอยู่ดีๆโผล่มาสิเว้าฮอดอย่าไปหาเว้าอย่าไปเว้ามันตลก มันตลกเนาะ แต่ว่ายายที่มาว่าข่อยหอมแก้มน้องข่อยมื้อวันเปิดโรงพยาบาลน่ะ วันเปิดวันโรงพยาบาลน่ะข่อยสิบอกให้เด้อ ฉันหอมน้อง ฉันหอมน้องแก้ม <laughs> ฉันหอมแก้มน้องฉันหนึ่ง วันที่ขึ้นเสาเอกเสาโทน้องฉันวันที่น้องฉัน success โน่นเนี่ยฉันยินดีฉันถึงจะหอมแก้มน้องฉัน ฉันหอมนี่ฉันก็หอมต่อหน้าคนหลายๆฉันก็บ่ได้ไปลักหอมไปลี้หอมลักลี้เว้าลี้อยู่ลี้กินไม่มีค่ะ การแสดงความรักการชื่นชม กับน้องฉันก็คือฉันก็หอม คนมันดีใจมันหอมกันมันเป็นหยัง จุบกันซื่อๆมันสิท้องอยู่ติ จุบกันซื่อๆนี่มันแข็ง ติ เฮ้ย มาบูลลี่เพศสภาพผู้นั่นผู้นี่มึงมาดูกูด้วย มึงมาดูชีวิตกูด้วยค่ะ แก มาดูชีวิตกูด้วย โรงพยาบาลกูไม่ได้กู้แบงค์สักบาทนะนั่นเงินสดทำหมดนะนั่น อย่าให้ฉันอวดรวยค่ะอย่าให้ฉันพูด เหยียดค่ะถ้าฉันพูดเหยียดเนี่ยจมเลยค่ะ แต่ฉันบ่แม่นคนแบบนั้นซื่อ เพราะฉันคิดว่าคนเรามันมีดีไม่เหมือนกัน คนเรามันมีดีบ่คือกันฉันเลยบ่อยากไปเหยียดผู้ใด ไม่ใช่ไม่อยากไปเราไม่อยากให้เขาพูด ว่าให้เฮาเฮาก็จะไปว่าให้เขาถ้ามึงด่ากูกูด่ามึงมึงต้องรับให้ได้นะ ถ้ามึงด่ากูกูด่ามึงมึงต้องรับให้ได้วินวิน ด่ากูได้กูก็ต้องด่ามึงได้อีแก กูศูนย์ เฮ้ย มึงพิมพ์มาได้ยังไงซุ่มแหกกดฟงกดฟ้า เฮ้ย ทักเลยครับถ้าใครเจอผมนะพี่น้อง โออิหลีผู้ใดเป็นใครที่เป็นเพื่อนหรือติดตามผมในเฟซเจอที่ไหนทักได้เลยข่อยเนี่ยเป็นคนข่อยเป็นคนมักเว้านัวหัวม่วนข่อยมักมีเพื่อนฝูงข่อย คนมักม่วน ข่อยเครียดบ่เป็นข่อยบ่มีมาด จำไว้เลยใครเจอผมที่ไหนนะทักได้เลยผมเป็นคนแบบนี้ ผมบ่มีมาดผมยินดีด้วยซ้ำใครจะไปรู้มื้อนึง เขาอาจจะได้ไปนั่งกินข้าวนำกันก็ได้ไปกินป่นกิน แจ่วกินหยังนำกันก็ได้ บอกไว้เลย บักโนดบ่มีมาดพี่น้องข่อยบ่มีมาดทักข่อยเลย ข่อยนี่ ข่อยเป็นคนบ้านนอกแฮงพี่น้อง ข่อยนี่มักอีหยังแบบบ้านๆข่อยเป็นคนบ้านๆพี่น้องข่อยบอกเลยข่อยเป็นคนบ้านๆอีหลีบ้านนอกอีหลีได้ข่อยนี่ ทักผมโลด ผมชอบที่มีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูงมีพรรคมีพวกข่อยเป็นคนแบบนี้ เราอะสิ่งที่เรามีคือค่าของความเป็นคนเหมือนกัน ผมอะมีค่าความเป็นคนคือกันกับหมู่เจ้าเลยเท่ากันไม่มี ค่าความเป็นคนเท่าทอกันเหมือนพี่น้อง เจอครับทุกวันนี้ผมเข้าโรงพยาบาล ยิ่งมีต่อไปยิ่งมีคาเฟ่ผมก็ต้องไปช่วยงานโรงพยาบาลปกติก็อยู่โรงพยาบาลอยู่แล้วปกติก็จะเข้าโรงพยาบาลอยู่แล้ว ยิ่งมีคาเฟ่ผมก็ต้องไปช่วยน้องที่คาเฟ่บิ๊กก็จะมาคาเฟ่วันไหนที่บิ๊กอยู่ขอนแก่นบิ๊กก็จะเข้าคาเฟ่เราคุยกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะต้องมาแบบ โน่นนี่นั่นกันซอยกันพี่น้อง นี่ มัน ก็คือหมอทำไมหมอกรวินถึงรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไปดูเลยนะว่าทำไมหมอกรวินถึงรักบิ๊กเพราะว่าหมอกรวินบอกว่าฉันชอบที่พวกเธอแบบ support กันนะ ข่อยอ่ะฉันอ่ะมักที่พวกเธอ support กันโน่นนี่นั่น เรา อยู่ด้วยกันอ่ะเราไม่เคยพูดถึงเรื่องตัวเงินตัวทองไม่บ่เคยบอกหอด ธุรกิจของน้องคือธุรกิจของน้องอันไหนที่พี่ช่วย support ธุรกิจน้องได้ เต็มที่บ่ต้องเอาเงินมาให้พี่บ่ต้องเอาเงินมาให้ฉันฉันบ่เอาฉันมีหลายแล้ว ข่อยว่ายังสี่ เนาะอันนี้คือผมที่ผมเบ้านี่ ผมไม่อยาก บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอาทำไมต้อง บอสโนตอยู่กับหมอกรวินเพียงจะคือหอมแก้มบอสบิ๊กดูแทนนั่นสิเอ้า มันน้องกูแหม่ ถ้าหมอกรวินแล้วก็ยังหอมสิเป็นหยัง ก็มันเป็นน้อง สำคัญในครอบครัวตัว สำคัญในครอบครัวเจ้าของไอ้หอมน้องมันสิตายติ ไอ้หอมน้องมันเป็นยังไงมันเงียนติกูศูนย์ โย่ เข้าใจบอ มันเป็นเรื่องปกติหอมก็หอมต้นหนาคนหลายๆเขาไม่ได้คะไม่ได้เขินเขาหอมเขาดีใจผมดีใจน้องดีบางครั้งน้องก็หอมผมเพราะน้องบางครั้งน้องก็ดีใจ มันเป็นการแสดงออกแบบเขาดีใจแหมเข้าใจบอเราดีใจที่วันนี้เฮ้ยเรา success เราเฮ้ยพวกเรามาไกลเนาะโน่นนี่นั่นเราก็ support กัน พี่โน้ตมาขึ้นกลุ่มปิดพี่โน้ตมานั่นพี่โน้ตไปทำนั่นทำนี้ให้หน่อย บิ๊ก บิ๊กพี่ช่วยพี่เรื่องนี้เรื่องนั้นหน่อย พวกเราคุยกันโดยที่ไม่มีตัวเงินมาเกี่ยวของเลยพี่น้อง มันมีตัวเงินแม้แต่บาทเดียวมาเกี่ยวของเลย อันนี้บอกอีหลี อันนี้ผมพูดจริงๆเนาะ เห็นเว้าเรื่องว่าเห็นอันผมอันบ่นว่านี่เติมน้ำมันมากค่าตัวกับมาฟรี ข่อยก็เว้าหยอกน้องข่อยซื่อๆคันน้องข่อยฮู้จักนิสัยข่อยโอนเงินให้ข่อยแล้วข่อยบ่เขาฮู้จักนิสัยข่อย บางครั้งเราก็บอกนัวหัวมวนไปแต่สุดท้ายแล้วถ้าเรารู้จักใจกันน่ะ มันจะบ่มานั่งคิดเล็กคิดน้อยสำหรับผมนะ ใครก็ช่างนะ ใครก็ช่างนะที่แบบว่าบอสช่วยโน่นนี่หน่อยเชื่อไหมว่าผมไม่เคยเรียกร้องเงินเลย อะไรที่ผมทำได้ ผมก็เฮ็ดเต็มที่ เงินทองข่อยก็มีพออยู่พอกินอยู่ ที่ข่อยหอมกันหอมกันดมกันน้องแม่นว่าตู้ข่อยอันนี้ตู้ข่อยฮักบิ๊กคือน้อง วันหนึ่งหมอกวินไปหอมแก้มบิ๊กค่อยไปหอมแก้มบิ๊กหรือสองค่อยสองคนหอมแก้มน้องค่อย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะบิ๊กก็เหมือนคนในครอบครัวฉัน เข้าใจบอ ฉะนั้นและที่สำคัญนะ อย่าไปหาเหยียด อย่าไปด้อยค่าคนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ อีย่ายมันอีหนึ่งมึงด่ากูกูด่ามึงคือกัน วินวินอีเถ่า สำหรับพี่น้องข่อยไปเอาลูกข่อยก่อนข่อยศูนย์